หรือว่าเดรสของแบรนด์เนี้ยสำหรับ outfit วันนี้ก็ อันนี้คือมีปักชื่อด้วย
น่าจะใส่
โอเคโอเค เห็นปะกรรไกรตัดเล็บเงี้ยวิ่งวิ่งวิ่ง ใส่เดียมลุกได้ ตรงเนี้ยคือมันมีแบบอย่างเงี้ย โทรศัพท์กระเป๋าตังค์สองใบ วันนี้แดดดีมากมากๆเลย ตอนนี้เป็นเวลา เก้าโมงเช้านะคะ ก็แตนจะเริ่มทำ Week in a Life วันนี้มีความ special นิดนึง เดี๋ยวรอชมละกัน ตอนนี้แตนกำลังจะรับเพื่อนนะคะ ไปคาเฟ่ชื่อว่าพอสแถวพระรามสอง บางขุนเทียน นี่คือแบบว่าแดดตอน
ร้านเปิดสิบครึ่ง
สิบคือ เฮ้ย แต่ว่าฟ้าสวยมาก
สวยจริง OOTD วันนี้ค่ะ
นะคะอันนี้คือพยายามหาชุดมาเข้ากับร้านนิดนึง
Can't remember it, can't recall.
นี่นะคะ มุมมหาชนที่เราจะต้องมาถ่าย แต่แดดคือแบบไม่ไหวแล้ว จะมาเข้าฉาก ในความฟ้าสวยนี้ แดดร้อนนิดนึง
เอาจริงเหรอ
เออเดียวนะ แต่ฟ้าสวยนะ
อะไรเนี่ย
Oh no, I gave my heart away, went a bit too far, so wrong. Oh no, open up my soul, but babe, how could I know?
เหตุการณ์สำคัญที่เกิดขึ้นนั่นก็คือว่าที่สะใภ้สะใภ้ราชพฤกษ์แล้วจ้า นี่นะคะที่เราสั่งมาวันนี้ อันนี้เป็นลาเต้ อันนี้เป็น mint something แล้วก็อันนี้ชีสเค้ก อากาศดีมาก น่ารัก ที่ทำงานเก่าเรานะคะ หลับดี วันนี้นะคะเราพาคุณแม่นะคะมาฉีดวัคซีนจ้า วันนี้ก็คือทำอะไรหลายอย่างมาก เมื่อเช้าก็ไปคาเฟ่มา แล้วก็เพื่อนโดนขอแต่งงาน <laughs> ตอนนี้ก็คือมาพามามาฉีดวัคซีนต่อนะคะ เรายังอยู่ออฟฟิศเดิม เมื่อเช้าไม่ค่อยได้ถ่ายเลยเพราะว่าตื่นเต้น นี่นะคะ ระหว่างรอคุณแม่ฉีดวัคซีนนะคะ ฉีดเรียบร้อยแล้วด้วย ที่นี่คือเอ่อมาจากโรงพยาบาลเลิศศิลป์ แล้วก็เขาให้มาฉีดที่โรงโรงแรม Triple Two คือดีมาก คนน้อยมาก ดูแบบสบายๆ ต้องรอดูอาการ สามสิบ นาทีนะ เจ โอ ที ดี นะคะ วันนี้เพิ่งใส่เสื้อเสื้อกล้ามซาร่ากระโปรงสเตเฟสเสื้อคลุมอันนี้ยูนิโคล ฮัลโหล วันนี้นะคะเรามาถ่ายงานกันที่สตูดิโออีกแล้ว แสงดีมาก แล้วก็คือแบบฉากดีมาก ขออนุญาตถอดแมสนะ ไม่มีใครละ ก็อันนี้ชื่อว่าคีรินสตูดิโอนะคะ อยู่ตรงสุขสวัสดิ์ สี่สิบ TAN เคยมาที่นี่เมื่อนานมาแล้ว รู้สึกว่าจะถ่ายห้องสีชมพูข้างบน เออ แต่ว่านี้เป็นห้องใหม่ข้างล่าง อาจจะแบบ เสียงดังนิดนึง เพราะว่ามันอยู่ติดถนนที่รถมันวิ่งผ่านมอทรงมอไซค์อะไรประมาณอย่างนี้ แต่ว่าโดยรวมคือดีมาก อันนี้ TAN จองมา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ ครึ่งวันบ่าย ถือว่าโอเคเลยอะแล้วคือดูมุมนี้ดิ คาเฟ่ชัดๆ แล้วมีหลายมุมมากนะ มีมุมนี้ใช่ป่ะ แล้วก็มีมุมที่เป็นแบบเป็นม่านเป็นอะไรอย่างนี้ แล้วรวมถึงมีข้างในอีก แต่ข้างในตรงนี้จะไม่ใช่แสงธรรมชาติ แต่ว่าโซนนี้ก็คือยังได้แสงธรรมชาติอยู่สวยเหมือนกัน ขอโชว์ OOTD วันนี้ก่อนละกันสำหรับ outfit วันนี้ก็คืออันนี้ TAN ใส่เป็นเสื้อตัวใหม่นะคะ อันนี้เป็นเสื้อยืดที่เป็น basic T-shirt ของ Stay Fav มีทั้งสีขาวสีดำเลยนะคะ เนื้อผ้าจะเป็นผ้ายืด อันนี้คือตัวใหม่ที่เดี๋ยวกำลังจะลงแล้ว อันนี้เป็นของร้านเองนะคะ เป็นป้ายร้านเลย ร้านเราตัดเองเย็บเอง แต่เริ่มจะตัดพวกว่าชิ้น basic ที่เพื่อนๆใส่ได้เนาะ แล้วก็ใส่ได้ประจำใส่ได้บ่อย ใส่สบาย ใส่แล้วใส่แล้วดีจริงๆ เออ แล้วก็อันนี้เป็นกางเกงนะคะ ที่เป็น best seller ของเรา ก็คือเป็นกางเกงขาแบบ มันจะมีความถอดรองเท้าให้ดูมันจะมีความไม่ได้แตะพื้นมาก มันเป็นกางเกงที่ไว้ใส่สบายๆแล้วมันเป็นกางเกงที่ใส่ออกมาแล้วคือทรงทรงน่ารักทรงดี สาวไซส์แบบมินิหรือว่าสาวคนตัวสูงก็คือใส่ได้ ใส่สบายจริงๆ อยากให้ดูแล้วก็ขอบเอวก็คือเป็นแบบเป็นขอบเอวที่สบายอ่ะไม่รัดติ้วนะคะ เนี่ยเริ่มเสียงดังแล้ว แล้วก็เดี๋ยวจะมีรุ่นใหม่มาอีกเรื่อยๆนะคะ ก็เดี๋ยวจะผลิตออกมาส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นแนวแบบผ้ายืดชิ้น basic ที่แบบเพื่อนๆสามารถใส่ได้แบบ forever เอาไป match กับนู่นนั่นนี่ได้เลยนะคะ ใส่สีดำให้ดูเดี๋ยวTANขอถ่ายงานให้เสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที โอเคนี่แหละ แบบพอดีที่ทำให้ดูไม่เตี้ย ต้องบอกว่าที่นี่นะคะ รถเยอะมากแม่เจ้า พูดไปหยุดไปเพราะว่า รถขับผ่านเยอะมาก เสร็จแล้วค่ะ finish that's a wrap นะคะ หมดเวลาพอดีเลยนี่ตอนนี้เวลาอีก สิบห้า นาที ห้าโมงแล้วก็คือเก็บของสุดท้ายก็คือแบบ โอ้ my god เดี๋ยวเก็บของก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวค่อยดูว่าเหลือเวลาจะถ่ายรูปหรือเปล่าเอออยากถ่ายรูปของตัวเองด้วยอะ่ะ โอเค ตอนนี้เราก็ถ่ายงานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้แตนเปลี่ยนมาใส่เป็นเสื้อสีดำนะคะ เป็นเสื้อทรงเดียวกับสีขาวที่แตนใส่มาเช้าเลย คือเป็นเหมือนชุดเข้าเซ็ตกันแล้วคือใส่สบายมากนะคะนะเป็นผ้านิ่มๆผ้ายืดนะคะสำหรับ detail ของตัวนี้นะคะ ก็คือว่ามันจะมีความเป็นโค้งๆข้างหน้า ก็แตนว่ามันทำให้แบบว่าเห็นกางเกงขาสั้นสมมติว่าเวลาเราอยากใส่กางเกงขาสั้นยีนอย่างเงี้ย ไม่อยากแบบเอาเสื้อเข้ากางเกงอ่ะ ก็คือมันจะเป็นความโค้งแบบนี้ แล้วก็หรือถ้าจะเอาเสื้อเข้ากางเกงแค่ข้างหน้าอย่างเงี้ยก็ยังได้อยู่นะคะ แต่ว่ามันเป็นแบบเออทรงเสื้อดีไซน์ที่คิ้วอะนะ โอเค ออกไปเบรกของบีนะคะ นี่นะคะ ร้านกาแฟของเรา ร้านนี้เลย อาจจะเห็นได้หลาย vlog แล้วเพราะว่าชอบกิน Good morning ไม่ใช่ Good morning สิ เราต้อง Good afternoon นะคะ วันนี้ก็เป็นเวลาประมาณเกือบจะบ่ายสองแล้ว ตอนนี้แตนกำลังจะไปที่เซ็นทรัลเวิลด์นะคะ เพราะว่าต้องไปเอ่อเอานาฬิกา แล้วก็เมื่อกี้เราแวะเอ่อส่งไปรษณีย์แล้วก็แวะซื้อกาแฟที่เรา love เหมือนเดิมนะคะ Max Bird คือแบบชอบมากเลยกาแฟร้านนี้ Cheers หน่อย Cheers
หมดแก้ว
อร่อยอ่ะ แต่วันนี้เราถือกระเป๋าของ Hashtag มา เป็นกระเป๋าตะกร้านะคะ แล้วก็มีปักชื่อตรงกลาง อันนี้น่ารักมาก มีสีชมพูของแตน แล้วก็ที่ร้านแตนเห็นเขามีแบบสีฟ้า สีเหลืองอะไรเงี้ย มีหลายสีมาก แต่สีชมพูคือน่ารักมาก ขอโชว์ what's in my bag ให้ดูแล้วกันนะ วันนี้คือมีความสีสันทั้งหมวกทั้งกระเป๋าด้วย ข้างบนนี้มันจะมีที่แป๊กๆที่เปิด ก็คือเปิดออกได้ แล้วก็ติดไว้ ขอเริ่มจากหน้ากากเลยนะคะ อันนี้เป็นหน้ากากที่แตนใช้ตอนนี้แล้วคือดีมากๆสำหรับใครที่หน้าเล็กมาก นี่นะคะอันนี้เป็นรุ่นนี้ที่แตนสั่งมาจากใน Shopee เดี๋ยวแตนใส่ลิงก์ให้ใน description box แต่ว่าอย่าไปซื้อกันหมดนะ เดี๋ยวแตนไม่มีใช้ ดีมากจริงๆ คือไซส์มันแบบพอดีกับหน้าแตนมากๆ อ่า มีการพก snack ด้วยนะคะ อันนี้เป็นเม็ดมะม่วงหิมพานต์อบนะคะ ไม่ทอด เป็น snack ที่ healthy ด้วย จาก Island Harvest นะคะ อันนี้เป็นรสต้มยำที่แบบโคตรดีอ่ะ อันนี้ดีจริงๆ ต่อมามีอะไรอีก ในกระเป๋าใบนี้ก็คือแตนใส่กระเป๋าตังค์นะคะ แล้วก็ กระเป๋าใส่บัตรเอาไว้เนื่องจากว่ามันจะดูโฉงฉางเกินไปถ้าเราเอาไว้ข้างนอก card holder ที่เป็นซิป อีกอันหนึ่ง นี่ อันนี้ใบนี้มีคนถามเยอะมากเลยแตนซื้อมาจากพารากอนโซนที่เป็นขายเครื่องเขียนนะมันจะมีตรงที่มันมีของแบบดีไซน์น่ารักน่ารักมันเริ่มลอกแล้ว จะเป็นพวกลิปสติกต่างๆนะคะที่แตนใช้ตอนนี้เป็นของ Giorgio Armani อันนี้คือดีมากเลยอะทาแล้วปากอวบอิ่มรู้สึกว่าปากดูแบบสวยเนียนชื่อสีว่าห้าศูนย์หนึ่งนะคะแล้วก็อันนี้จะเป็นสีแดงนะคะอันนี้คือเอาเผื่อไว้บางทีเราทาสีชมพูแล้วก็ตบด้วยสีแดงตรงแบบ ปากข้างในนิดนึงดูสดใสมากขึ้นหรือว่าบางทีอยากแบบทาปากแดงไปเลยอะไรเงี้ยแตนก็พกมาไว้ด้วยนะคะแล้วก็ลิปมันที่แตนใช้ตอนนี้คือ Dior Lip Glow แล้วก็อันนี้ Ever Pink นะคะอันนี้คือแตนใช้เป็นกระจกเนาะทาแก้มบ้างนิดหน่อย เนี่ยแล้วก็อันนี้กุญแจรถ มีน้ำหอมอันนี้ของ Hermes กลิ่นนี้หอมมากๆสเปรย์แอลกอฮอล์นะคะของลุกบุกลุกบุกนะจ๊ะเท่านี้แหละ ของเราที่เราพกมาอันนี้ของร้าน เดี๋ยวเราใส่ลิงก์ให้ใน description box นะจ๊ะมันช่างเข้ากันมากๆเลยสำหรับหน้ากากนะคะที่มันเป็นไซส์เล็กกว่า ส่วนอันนี้เป็นไซส์ปกติที่เขาขายกันทั่วไปต่างกันแบบมากๆเลยแตนทับให้ดูนะคะอันนี้คือความยาวของอันปกตินี่คือความยาวของแตนแล้วก็ความเล็กก็คืออันนี้มันก็จะเล็กเข้าไปนิดนึงสำหรับคนที่หน้าใหญ่อันนี้ก็อาจจะแบบใส่ไม่พอเนาะแต่ถ้าเกิดใครหน้าเล็กแบบแตนแล้วก็หรือเด็กอะไรอย่างเงี้ยก็คือใช้อันนี้ได้เลยเดี๋ยวแตนจะให้ดูความแบบพอดีมาก พอใส่แล้วนะคะตรงจมูกตรงเนี้ยคือมันมีแบบอย่างเงี้ยคือกดแล้วแบบ ติดหน้าพอดีเลยอะข้างๆก็คือแบบพอดีเป๊ะข้างล่างก็เก็บหมดเลยหูก็คือไม่ต้องเอาเชือกมัดกันด้วยอันนี้คือพอดีแบบพอดีมากไซส์ M นะคะส่วนของอาเฮียนี่ นี่ของเฮียเฮียหน้าใหญ่ก็คือจะแบบพอดีพอดีเหมือนกัน แต่ว่าของแตนหน้าเล็กก็คือต้องใส่ไซส์เล็กวันนี้เรามาเดทกับเฮีย ฮะ
กินอะไรอ่ะจานเดียวเนี่ย
ใช่ ปกติเพื่อนๆนั่งกินข้าวฝั่งเดียวกับแฟนหรือว่าชอบนั่งตรงข้ามชอบนั่งตรงข้าม นั่งฝั่งเดียวกันอึดอัดไม่ใช่นั่งฝั่งเดียวกันมันคุยกันไม่ไม่ถนัด
เพราะว่า
มันต้องหันมาแบบสวีวีวี <laughs> นั่งตรงข้ามกันอะคุยถนัดดีกินก็ถนัดกว่า
นั่งยังมองมองเก้าอี้ฝั่งข้าง
เออ ไม่เขาจะได้ตักให้แฟนได้แบบสะดวกสะดวก
ใช่ไงตักตัก
จะได้แบบ
ตัก
<laughs> ไม่นี่เขาจะได้แบบป้อนป้อนนมป้อนน้ำอะไรอย่างงี้ตั้งแต่คบกันมาก็คือว่าไม่ค่อยนั่งข้างเดียวกันเลยนอกจากว่ามันต้องข้างนั่งข้างเดียวกันจริงๆ
พอมานั่งข้างๆบอกว่าจะสวีวีเวียแล้วไปไง
โอ้ย <laughs> โอ้ย
ในเรื่อง
นะคะวันนี้เราจะมารับนาฬิกากันที่นี่ นี่ไง ดี วัน มิลานโน รุ่นไหนนะ หุยสวยอ่ะน่าจะเป็นรุ่นนี้มั้ง
I gotta tell you something I could do. I could be running around chasing you, but I won't.
เป็นลายลายอ่ะ Ultra thin เนี่ยดูข้างๆ
'Cause I got better, better things to do. Rather spend my precious time chasing somebody who loves me too. If I got a dollar for every time you slam the door, I would be the richest girl alive, live, live. If you hadn't run away.
Good morning วันนี้วันศุกร์แล้วนะคะ วันนี้ตันมีไปคุยงาน ก็เรามีโปรเจกต์ใหม่ของ Stay Fav อีกแล้ว เป็นโปรเจกต์ที่ขอให้สำเร็จแล้วก็เพื่อนๆจะได้ช็อปกันนะจ๊ะ ขอโชว์ OOTD วันนี้ก่อนละกันนะคะ วันนี้ตันใส่อันนี้ก็คือเป็นเสื้อของ Stay Fav เหมือนกัน เป็นเสื้อเชิ้ต crop นะ มันจะมีบ่านิดนึงตรงนี้นะคะทำให้เสื้อตรงแขนมันจะดูพองๆหน่อยเนาะค่ะ แล้วก็กางเกงอันนี้ก็ของ Stay Fav ขออนุญาตเป็น Stay Fav Day เลย อันนี้คือเป็นกางเกงตัวใหม่ที่ vlog ที่แล้วที่แตนใส่เป็นสีขาวนะคะ แต่อันนี้เป็นสีดำคือวันนี้อยากแต่งตัวให้ดูแบบแมนๆ มีความเรียบร้อยเรียบร้อยนิดนึง อะไรอย่างนี้ ก็ถือกระเป๋า วันนี้ก็คือจะมัดผมนะคะทำตัวเป็นแบบ business woman นิดนึง <laughs> วันนี้เดี๋ยวอาจจะใส่รองเท้าส้นสูงเนี่ยแหละจะได้ดูแบบ สูงๆหน่อย
โอเคโอเค
เห็นปะ ไม่สวยเนาะ
ดีแต่อาจารย์เดินมา
มีความแบบขานิดนึง แล้วคือเอวมันแบบใส่สบาย ตอนนี้เรากำลังลองกางเกงตัวใหม่ของ Stay Fav นะคะ คิวมาก มีความแบบ เป็นผ้ายืดแบบของร้านเลยอันนี้ใส่สบายมาก เอวก็คือแบบ ทดลองตัวอย่างอยู่ <laughs> นี่ก็เสื้อ
นั่นสิ
Stay Fav นะคะ ที่แตนใส่เมื่อวาน สีขาวอะ
ยังไงตัวนี้ก็เป็นตัวอย่างอยู่ดีอ่ะ
นี่นะแตนการตัดเล็บก็ได้ว่ะ
นั่นเคก็คือจะจุดนี้พอดีถ้าแตนว่ามันยัง
โอเค เดี๋ยวขอลองเดิน
Still talking, but what we still talking about that?
ดัน ร้อนมากเลย ตอนนี้ก็คุยงานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะกำลังจะกลับบ้านค่ะใน vlog นี้อาจจะเห็นว่ามีแบบของ Stay Fav หลายอย่าง คือตอนนี้ Stay Fav เริ่มผลิตที่เป็นของแบรนด์ตัวเองแล้ว ปกติของร้านเราเนี่ย คือด้วยความที่มันเป็นแบบ FASHION มากๆอย่างเงี้ยแตนก็จะเน้นแบบซื้อมาขายไป เพราะว่าแตนจะชอบเบื่อง่ายอะไรเงี้ย ก็เลยคิดว่า คือแตนอาจจะเลือกของตามที่ที่แตนชอบและแตนอยากใส่ แล้วพวกชิ้น FASHION บางอย่างอย่างเงี้ยคือมันมาไวไปไวให้เราผลิตเองเงี้ยไม่ไหวเพราะว่าแตนจะเบื่อแตนไม่อยากใส่ด้วยแต่ว่าตอนนี้พวกชิ้น basic ต่างๆที่แตนใส่บ่อยๆกางเกงเสื้อยืดอะไรเงี้ยค่ะก็คืออย่างเงี้ยคือผลิตได้ตอนนี้ก็คือเริ่มมีแบรนด์ของตัวเองแล้วแล้วก็มีป้ายแท็กสตงฟง Stay Fave นะคะเดี๋ยวโปรเจกต์ต่อไปตอนนี้อยู่ในขั้นของการคุยงานแล้วก็เตรียมขึ้นตัวอย่างเตรียมผลิตนะคะยังไงก็มันเป็นโปรเจกต์ที่เพื่อนๆจะต้องอยากได้กันแน่ๆเลยนะคะนั่นแหละประมาณนั้นส่วนเสื้อผ้านี้ก็เดี๋ยวออกมีออกมาเรื่อยๆเลยนะคะก็ช็อปได้ที่ ไอ จี at stayfav เลยนะจ๊ะก็เราสองคนตั้งใจกันนะคะสำหรับงาน Stay Fave เนาะนี่นะคะอย่าลืมดื่มน้ำเยอะๆอันนี้คือแบบ ช่วงนี้คือกินน้ำเยอะมากแต่ความเวลากินน้ำเยอะก็คือฉี่บ่อยมาก I'm home นี่เราได้คอลเลกชันใหม่จาก Gentlewoman อีกแล้ว ว้าวโอ้ยมีเสื้อด้วย เอี่ยมสำหรับเอี่ยมตัวนี้นะคะมันจะเป็นแนวเหมือนแบบว่า closet ตรงนี้แล้วก็เป็นแบบ ขายาวลงไปแล้วก็ความดีคือมันไม่ใช่เป็นกระดุมตรงนี้มันเป็นซิปก็คือใส่ง่ายถอดง่ายแต่ว่าขึ้นมาข้างบนอาจจะต้องล็อกนิดนึงอาจจะใส่กับแบบเสื้อกล้ามหรือว่าใส่กับเสื้อยืดก็ได้ก็คือในแบบที่เป็นที่แตนเลือกมาเขาใส่เป็นเสื้อตัวนี้มีแขนแบบตุ๊กตานิดนึงอันนี้แตนใส่เป็นไซส์ เอ็กซ์ เอส เลยนะคะอันนี้ก็คือดีสีที่ถูกต้องก็คือจะประมาณนี้แต่ว่าจะไม่จะไม่แจ๊ดแบบดูนีออนนะคะเอวสูงแล้วก็เป็นผ้ายีนแบบไม่ยืดนะคะแต่ว่าเป็นผ้ายีนที่ไม่หนาใส่แล้วรู้สึกว่าสบายใส่กับเสื้อดำก็คือได้เลยคือกางเกง Gentlewoman นะคะใส่แล้วดูขายาวตลอดเลยอันนี้กางเกงตันใส่ไซส์ เอ็กซ์ เอส นะคะโอ้ใส่แล้วขายาวมากหรืออยากให้ดูคิ้วๆนะคะก็คือใส่กับเสื้อตัวนี้เสื้อตัวนี้เป็นเสื้อยืดที่เป็นผ้ายืดนะแล้วก็ตัวนี้มันจะมีฟองน้ำนิดนึงคือมันทำให้ไหล่ดูแบบตั้งอะแล้วก็คอค่อนข้างติดโอเคมากเลยนะคะโอ้ ชุดนี้ก็น่ารัก ก็ไหนๆเราก็โชว์เสื้อผ้านะคะที่แตนได้มาจาก Gentlewoman แล้ววันนี้แตนก็เลยคลิปนี้คลิปนี้ก็เลยขอมี give away นิดนึงนะคะหมวก Gentlewoman นั่นเองเนื่องจากแตนมีหมวกเยอะมากแตนก็เลยจะขอ give away นะคะสำหรับหมวกสองใบนี้ก็คือเป็นสองรางวัลนะคะง่ายๆเลยเพื่อนๆแค่คอมเมนต์นะคะใต้คลิปนี้ว่าชอบ Week in my life ของแตนอะเพราะอะไรเออก็แค่คอมเมนต์หรือจะคอมเมนต์ทักกันอะไรก็ได้นะคะแตนจะเลือกจากคอมเมนต์ใต้คลิปยังไงกติกาแล้วก็วันที่แตนจะประกาศผลเดี๋ยวแตนใส่ไว้ให้ใน description box เนอะเพราะว่าแตนยังไม่ ก็เมื่อวานนะคะตอนแรกแตนบอกว่าจะปิด vlog แต่ว่าขออนุญาตเปลี่ยนใจเพราะว่าวันนี้เรามีชุดที่น่ารักมากเลยนะคะอันนี้เป็นชุดของ Gentlewoman นะคะตัวเอี้ยมที่แตนลองเมื่อวานแล้วคือเอามาใส่กับเสื้อลาย stripe น่ารักมากแล้วก็ได้กระเป๋าใบใหม่มาจ้าจาก Aristotle นะคะอันนี้เป็นสี ส้ม แล้วก็อันนี้จะเป็นไซส์แบบ mini mini แต่ว่าก็ค่อนข้างจุนะคะนี่โทรศัพท์กระเป๋าตังค์สองใบ ที่ฉีดแอลกอฮอล์แล้วก็อันนี้จริงๆคือใส่ลิปสติกได้อีกแต่ว่าแตนใส่แค่นี้พอ แล้วก็อันนี้มันก็จะมีแบบแม่เหล็กแปะๆด้วย แล้วก็ข้างๆก็คือสามารถรูด เดี๋ยววันนี้แตนจะออกไปข้างนอกนะคะแตนต้องไปที่เอ็มโพเรียมเพราะว่าเดี๋ยวแตนจะมีถ่ายงานที่เอ็มโพเรียมต้องไปดูเอ่อของดูนู่นดูนี่อะไรเงี้ยแล้วก็แค่นี้กิจกรรมวันนี้มีแค่นี้ เดี๋ยวค่อยว่ากันนะคะ แค่อยากโชว์ outfit ก่อน 안녕하세요. <laughs> ลืมบอกเลยนะคะว่าอันนี้คือแตนมาร้านของน้องอุ้มกับตะที่แตนเคยไปเที่ยวเชียงใหม่ด้วยกันนะคะเขาเปิดเป็นคาเฟ่ก็คือมีกาแฟมีน้ำแล้วก็มีเครปคืออุ้มเขาอะ ขึ้นชื่อแล้วก็มีชื่อเรื่องเครปอยู่แล้ว ก็มาได้ที่โครงการตรงจุฬาซอยห้าเข้ามาทางจุฬาซอยห้าก็คือโครงการนี้เลยอะ แล้วก็โครงการดีข้างในก็คือมีเหมือนร้านอาหารมีแบบมุมถ่ายรูปตรงหน้าร้านคือแบบดีมาก โอเค ตอนนี้เดี๋ยวเราจะไป เอ็มโพเรียมกันแล้วนะคะ เอ็มควอเทียเดี๋ยววันนี้ตันจะขอปิด vlog แล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวตันจะรีบไปตัดจะได้ลงคลิปให้ดูพรุ่งนี้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมร่วมสนุกกันนะคะ สองรางวัลแจก giveaway หมวกของ Gentlewoman นะคะ เดี๋ยวตันใส่กติกาแล้วก็รายละเอียดเอาไว้ให้ใน description box นะคะ เพื่อนๆแค่ comment คุยกันใต้คลิปก็มีสิทธิ์ลุ้นรับหมวกน่ารักน่ารักนะคะของ Gentlewoman ไปแล้วงั้นวันนี้ตันไปกันแล้วนะคะ บ๊ายบาย เจอกัน Week in the Life อาทิตย์หน้า